สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับมื้อนี้มื้อสิ้นเดือนพอดีนะครับ ผมสิพามาเบิ่งลูกอ๊อดเด้ 13 มื้อนะครับ 13 มื้อ 14 มื้อนี่นะพี่น้อง เริ่มเอาลูก เอาพ่อแม่พันธุ์ลงผสมมื้อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ มื้อวันที่ 17 ก็เก็บออกนะครับ มื้อวันที่ 18 ก็นับหนึ่งนะครับ วันนับหนึ่งมื้อนะครับ นี่อายุประมาณ 13 ถึง 14 มื้อนี่พี่น้อง ก็นับหนึ่งแต่วันที่ 18 ก็อายุ 13 มื้อพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง ให้อาหารร้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ อายุ 13 มื้อ เห็นบ่ นี่เด้อพี่น้อง เสมอกันดีดี เห็นบ่ครับ มันมีไฟ เอ้ย มันมีนั่น มันมืด น้ำเขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง เห็นบ่ ตอนแรกผมใส่น้ำบาดาล น้ำบาดาลพอได้ประมาณจัก 5-6 มื้อนี่นะ ผมจำบ่ได้จักมื้อ ผมก็ได้เปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนเป็นน้ำบ่อคือเก่านะครับ ผมย้านมันตายนะครับพี่น้อง นี่อันตราย ใส่น้ำบาดาลอันตรายนะครับ ชัดบ่พี่น้อง ใกล้ๆ นี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งอยู่ในเงานี่ เงามืดๆ จั่งค่อยเห็นนะครับ เขาให้เหยื่อ ให้เหยื่อหมดประมาณโลหนึ่ง ให้สองครั้ง ครั้งละครึ่งโล ครั้งแรกครึ่งโล ครั้งสองอีกครึ่งโลนะครับ ครั้งแรกกินเกลี้ยงลิ้นเลย ครั้งที่สองก็เลยให้อีกครึ่งโล เกลี้ยงนี่ เห็นว่ามันกินน่ะ เกลี้ยง เดี๋ยวได้หน่อยพี่น้อง มันมาเกลี้ยงอีกด้วยนี่นะครับ การให้อาหารเขาก็คือว่าที่แรกก็ให้ครึ่งหนึ่งก่อน จั่งมาให้รอบสองอีกนะครับ ว่าเขากินหมดบ่หมดนะครับพี่น้อง อันนี้เขาก็ได้ 13 มื้อ บ่ทันเป็นขาอยู่พี่น้อง มีตัวเป็นขาบ่ ผมมาเสียลงไปข้างล่างนะมื้อนี้ ผมมันสิลงได้บ่บ่นะครับ ผมต้องไปเก็บ ต้องลงเฮ็ดบ่ออีกสองบ่อ คันลงไปข้างล่างได้นะครับ มันตัวใหญ่คักเลย ถือว่าตัวใหญ่มากนะพี่น้อง เพราะว่าผมเปลี่ยนท่อไหม ประมาณ 40 ประมาณ 45 เซนนะครับ ความสูงของน้ำ ชุดที่สองที่ผ่านไปนั่น ผมใส่บ่อ ใส่ประมาณ 30 20 กว่า ทำไปถึง 30 ครึ่งหนึ่งนะครับ มันได้ตัวน้อย อันนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ พอจะเอาน้ำสูงๆ นะครับ ในบ่อซีเมนต์ ในบ่อซีเมนต์เขาเอาน้ำสูงไว้สักอย่าง หรือว่าบ่อผ้าพลาสติกคือกันพี่น้อง ลูกกบนี่ตัวใหญ่เลยนะครับ บ่มีตัวน้อยนะครับ เอาลงไปข้างล่างมัน บัดเฮาลงไปข้างล่างยิ่งตัวใหญ่คักมันพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันใสสะอาดดีนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนน้ำทุกมื้อเด้พี่น้อง ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า ก่อนผมสิให้อาหารผมก็เปิดน้ำ เปิดน้ำบ่อลงให้เขาก็ปล่อยแล้ว ก็แบบอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบน้ำล้นนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องอันนี้13มื้อได้นี่นะไงได้นี่อีก2-3มื้อออกขาเด่นเสียลงไปเด่นนี่ เมื่อเกิน3มื้อต้องลงไป แต่บ่ลงไปข้างล่างเขาจะออกขานะครับออกขาเป็นโต นี่พี่น้อง ว่าถ้าหอด15มื้อนับไว้เลยนะครับออกขาระยะเกินนั้นนะครับก็ต้องเอาลงไปก่อน ระหว่าง10กับ15มื้อนี่พอดีพี่น้องเอาลงไป อนุบาลในบ่อดินข้างล่างนะครับ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามบ่พี่น้องว่า ถ้าเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องบ่มีหยัง สาระสำคัญก็ดูพวก บันเทิง ดูแล้วเห็นเขากินแล้ว รู้สึกว่ามีความสุขนะพี่น้อง <coughs> การมุ่งกอดกินไอเงี้ยนะครับ สวยงามดีพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ